สวัสดีครับ ประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์โอลิมปิก การอบรมเข้มคณิตศาสตร์โอลิมปิก รอบที่หนึ่ง การสอบครั้งที่สี่ สอบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แปดโมงถึงเที่ยง ในคลิปนี้ก็เป็นโจทย์เลขาคณิต พี คิว เป็นวงกลมสัมผัสกันภายนอก ภาษาตำรานะ ภาษาโจทย์ในที่นี้ก็หมายถึงวงกลมที่มี P เป็นจุดศูนย์กลาง วงกลมที่มีจุดจุด Q เป็นจุดศูนย์กลาง สัมผัสกันภายนอก สัมผัสที่จุดนี้ A B เป็นเส้นสัมผัสร่วม วงกลม O หมายถึงวงกลมวงเล็กที่มี O เป็นจุดศูนย์กลางนี้นะ สัมผัสทั้งวงกลม P วงกลม Q แล้วก็สัมผัส A B ด้วย วงกลม P รัศมี สี่ นิ้ว วงกลม Q รัศมี หนึ่ง นิ้ว จงหารัศมีของวงกลม O ก็คือรัศมีของวงกลมอันนี้นะ อันนี้ก็ข้อสอบจริงนะ การอบรมเข้มคณิตศาสตร์โอลิมปิกรอบที่หนึ่ง การสอบครั้งที่สี่ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แปดโมงเช้าถึงเที่ยง อันนี้ก็ยังมีรอยทดเลขอยู่ คะแนนเต็ม แปด คะแนน คำถามเดียวกันนะ มาออกสอบอีกแล้ว ข้อสอบคัดเลือกเข้าค่ายหนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ สอวน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปเดียวกันแหละ สลับข้างซ้ายขวานะ วงกลมวงนี้รัศมี สี่ หน่วย ไม่ใช่นิ้วแล้วเห็นไหม หนึ่งหน่วยนะ มันจะใช้เป็นเซนติเมตร เป็นนิ้ว เป็นฟุตก็ได้นะ ให้หารัศมีของวงกลมวงเล็กนี่ คำแนะนำในการเขียนตำราหรือทำโจทย์ข้อสอบก็ตาม ถ้ามีการอ้างใช้อย่างน้อยสองครั้ง แนะนำให้ทำเป็นบทช่วย บทช่วยที่หนึ่ง เอ ดี รัศมีของวงกลมอันนี้ สัมผัสวงกลมวงเล็กที่จุด F บี ซี ยาว B ตัวเล็ก ซี อี ลากเส้นตั้งฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากละ อี ซี กำลังสอง เท่ากับ ซี ดี กำลังสอง ลบทิ้งด้วย ดี อี กำลังสอง ซี ดี ก็ A บวก B อี ดี ก็ A ลบ B จะใช้สูตรผลต่างกำลังสอง หรือกระจายกันก็ได้นะ คำนวณแล้วเหลือ สี่ เอ บี เพราะฉะนั้น อี ซี ยาวเท่ากับ สอง คูณ square root เอ บี อี ซี กับ เอ บี ยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้น เอ บี ก็ยาวเท่ากับ สอง คูณ square root เอ บี อันนี้คือบทช่วยที่หนึ่งนะ วงกลมสองวงสัมผัสกันนะ เอ บี ก็จะยาวเท่ากับ สอง คูณ square root รัศมีของวงกลมสองวงนะ บทช่วยที่สองนะ มองเป็นสูตรทั่วไปเลยนะ ก่อนทำข้อสอบจริง เอ บี พิสูจน์แล้วนะ สอง คูณ square root A คูณ B มา เอ ซี บ้าง วงกลมวงนี้รัศมี A วงกลมวงนี้รัศมี C ตัวเล็ก ก็แปลว่า เอ ซี อ้างใช้บทช่วยที่หนึ่ง ความยาวก็เป็น สอง คูณ square root เอ ซี วงกลมวงเล็กรัศมี C ตัวเล็ก วงกลมวงใหญ่รัศมี B ตัวเล็ก อ้างใช้บทช่วยที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ความยาว บี ซี ก็เป็น สอง คูณ square root บี ซี เอ บี เท่ากับ เอ ซี บวก บี ซี ได้ตัวนี้แล้วเห็นไหม สองหารตลอด square root เอ บี ซี หารตลอด ได้เป็น หนึ่ง ส่วน root c เท่ากับ หนึ่ง ส่วน root b บวก หนึ่ง ส่วน root a เป็นสูตรแล้ว อันนี้ก็บทช่วยที่สองนะ พออ้างเป็นบทช่วยเดี๋ยวอ้างใช้ในการทำข้อสอบสองครั้งนะ ว่าในการเขียนตำรานะในการทำเอกสาร ถ้ามีสูตรมีอะไรที่อ้างใช้อย่างน้อยสองครั้งก็แนะนำให้ทำเป็นบทช่วย การอบรมเข้มคณิตศาสตร์โอลิมปิกรอบที่หนึ่ง การสอบครั้งที่สี่ สอบวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แปดโมงถึงเที่ยงนะ ก็เน้นว่าประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์โอลิมปิกนะ เอ สี่ บี หนึ่ง แทนค่าแล้วเห็นไหม หนึ่งส่วน square root c เท่ากับ หนึ่งส่วนหนึ่ง บวก หนึ่งส่วนสอง กับเศษเป็นส่วนแล้วยกกำลังสองนะ รัศมีวงกลมวงเล็กก็ สี่ส่วนเก้า นิ้ว ตัวนี้ก็ใช้ในทำนองเดียวกันนะ วงกลมวงใหญ่ สี่ หน่วย วงกลมตัวนี้ หนึ่ง หน่วย อันนี้ก็ต้องเป็น สี่ส่วนเก้า หน่วย พบกับประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์โอลิมปิกได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ